วันนี้มีไอติมกิน
140 นะ ไม่ใช่ส่วนสูงนะ น้ำหนัก
Big Bear ดูค่ะอร่อยมากเลย กินไปตั้งเยอะแล้ว นี่
จ้างมันลดน้ำหนักอ่ะ
อันนี้มันรสอะไรคะ ดูสิ
ลงตั้งโลละพัน
ตักนะ
ลงทุกวันเลยวันละพันวันละพัน
ตักเดี๋ยวเอาอันเล็กๆก็พอเนาะ
ใช่
นี่นะคะ กรวย กรวย
เธอมีสองขนาดด้วยนะเธอ
กรวยเรามีหลายขนาดนะคะ ไฮโดรอิมแพนค่ะ มากิน
อุ้ยขอโทษค่ะ
รับไหมคะ อุ๊ย
นี่ค่ะ
อุ๊ย พี่คิดมันเปื้อน
โอ้มันละลาย
อุ๊ย มันละลายแล้ว มันละลายแล้วเนี่ย
ข้างล่างมันละลายป่ะลึกๆอ่ะ
เจ๊ใส่อะไรกินอ่ะ
ใส่ฝา
เอาแค่นี้พอเนาะ เอาไหมคะ นี่อยู่ในช่องของ
ฉันกิน
มากกี้นะคะ
ช่องปิด
ช่องปิด <laughs> งง
ช่องส่องผีไหม
ช่องส่อง อุ๊ยแรง
ผีน้อยน่ารัก
น้องน่ารักนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ top ด้วยนะคะ
ไหนคะท็อป อ๋อท็อปอยู่นี่ค่ะ
เรา นี่ค่ะ อันนี้เป็นบราวนี่นะคะ บราวนี่จากเชียงใหม่นะคะ ขอใช้มือได้ปะคะโควิดปะ
ว้าว นี่ค่ะช้อนค่ะ
ขอช้อนเนาะ นี่
ว้ายน่ากินจังเลย
ไปยืนข้างบนอ่ะ
เราก็จะ ตักเข้าไปในนี้นะคะ อุ๊ย แล้วเราก็จะชิมนะคะ
อย่าพึ่งค่ะ
อื
คะซอสช็อกโกแลตล่ะคะ
มาค่ะ รสชาติคือแบบ อุ๊ย พอแล้วพี่คิด
ดูตากล้องด้วย
โอ๊ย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 เราจะกินอันไหนกันดีคะ โอ
เลมอนโก้
้
ว้าว
โอ้
เกลียดมาก
อร่อยมาก
เหยียบมันได้ปะ
ไปกินก่อนนะคะ
เหยียบมันได้ไหม